วันนี้ผมได้รับเกียรติจากพี่นิ่มนะครับ ดรนิ่มนวลนะครับ ผิวทองงามนะครับ ขออนุญาตประกาศตำแหน่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ค่ะ
Senior Research Specialist of เอ อี ซี and Legal Affairs E-Sarn Center for Business and Economic นะครับ Research นะครับ Khon Kean University นะครับ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
แล้วก็พอดีเราจะมีการเปิด เอ อี ซี ในปี ห้าแปด ใช่ไหมครับ แล้วก็พวก International Law เหมือนกับการกฎหมายที่ระหว่างประเทศเนี่ยมันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน อย่างคุณวุฒิคุณเบนจะไปทำธุรกิจในต่างประเทศ เราจะต้องเรียนรู้ทางด้านกฎหมายตรงนี้ไหม หรือว่าแม้แต่เราทำในประเทศไทยเราเวลาจะส่งสินค้าหรืออะไรเนี่ย เราจะต้องรู้ในเรื่องของ
ครับ
International Law หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
แล้วก็ได้รับเกียรติจากพี่นิ่มเป็นอย่างสูงนะครับ พอดีกำลังสอนอยู่นะครับ ก็เลยบอกขออนุญาตช่วย
ค่ะ
อืม
สละเวลานิดนึงนะครับช่วย
แม้ก็ดีหลากหลายดีนะพี่วุฒินะ
มาเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ
ก็ดีนะเหมือนกันนะเพราะว่า
คุณเฮาเนี่ยเขาเ
ครับ
แต่ละประเทศแต่ละประเทศมันก็มีกฎหมายของแต่ละ
ชิญหลากหลายดี ฮะ
ฮะใช่
ประเทศนะ
อ๋อเขาก็จะมีของแต่ละแต่ละประเทศใช่ไหมพี่วุฒิ
เราต้องถามท่าน
ฮะ
อ่าใช่ครับใช่
อ๋อฮะ
ก็เลย
แล้วแต่ละประเทศนี่
ขอเรียนเชิญพี่นิ่มนะครับท่านดรนิ่มนวลนะครับ
มาให้ความรู้กันเนาะ ฮะ
ผิวทองงามนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายนะครับ ขออนุญาตไปทักดรนิ่มนวลนะครับ สวัสดีครับ ท่านพี่นิ่มครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับท่านด็อกเตอร์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่นิ่ม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ผมผมอยู่กับคุณวุฒิและคุณเบนด้วยนะครับ พี่นิ่มครับ ครับ
สวัสดีค่ะ คุณวุฒิคุณเบน
สวัสดีค่ะพี่นิ่มคะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตะกี้เราเราคุยถึง international law หรือว่าการที่แบบ Special Senior Research Specialist of เอ อี ซี ทำอะไรบ้างหรืออะไรต่างๆ ขออนุญาตเรียนเชิญพี่นิ่มช่วยเล่าถึงสโคปงานคร่าวๆหน่อยนะครับ ว่าทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับ ให้ท่านผู้ฟัง
ครับ
อ๋อ
รับทราบหน่อยครับ
ได้ได้ค่ะคือเมื่อเมื่อเมื่อก่อนนี้พี่อยู่ที่ศูนย์
ครับ
เอ อี ซี Strategy Center ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยอะนะคะ
อ๋อครับ
อ๋อ
ตอนนี้เปลี่ยนมาอยู่ย้ายสังกัดมาอยู่มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ทำเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อครับ
ก็คือจะเน้นในเรื่องของการ research ในเรื่องของ เอ อี ซี แล้วก็เตรียมความพร้อมของธุรกิจ
อ๋อ ครับ
ใหญ่กลางเล็กนะคะก็ช่วยในเรื่องของการเป็น
ครับ
business consult แล้วก็เป็น legal consult ให้ก็
โอ้ครับ
จะได้ใช้ เพราะว่าการที่เราไปลงทุนหรือว่าการที่บริษัทจะไปต่างประเทศนะคะในประเทศอาเซียนอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องใช้ในแง่มุมกฎหมายใช่ไหมคะก็จะ
ครับ ครับท่าน โอ้ครับ
พี่ก็จะศึกษาในเรื่องของกฎหมายของประเทศต่างๆอะค่ะตอนนี้ก็จะเน้นโดยเฉพาะในเรื่องของประเทศพม่าที่คนฮิตที่สุด้
โอ้โหครับ โอ ครับ
เนี่ยค่ะเราก็จะทำทั้ง
ครับ
research ทั้งก็เป็น consult ด้วยอะค่ะในส่วนตัว
โอ้โห
อืม
ของพี่อะนะคะ
โอ้ครับ
อ๋อครับ
แล้วมันต่างกันไหมฮะ กับกฎหมายที่เราใช้ในเมืองเราอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าประเทศอื่นๆอย่างเงี้ยครับ พี่นิ่มครับ
เออต่างกันนะนะคะต่างกันด้วยความที่แต่ละประเทศนั้นมีระบบกฎหมายที่ไม่เหมือนกัน
ครับ โอ้โหครับพี่นิ่ม
อืม
มาเลเซียกับพม่าอาจจะคล้ายกันเพราะใช้ระบบของอังกฤษถูกไหมคะ
ครับ โอ้โหครับครับ
ครับ
แต่ทั้งหมดแล้วเนี่ยก็คือจะเป็นระบบกฎหมายที่ระบบต่างกันนะคะการบังคับใช้หรือตัวของกฎหมายก็ไม่เหมือนกันนะคะในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะยุ่งพอสมควรเลย
ครับ อืม ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ แล้วอย่างนี้เราเราจะทำยังไง สมมติว่าถ้าเราจะทำธุรกิจกับพี่ๆน้องๆที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างนี้เราจะต้องรับมือยังไงครับ หรือว่าจะไปเพิ่มพูนความรู้ตรงนี้ได้ยังไงครับพี่นิ่มครับ
อ๋อ พอดีเลยค่ะกำลังว่าจะ
ครับ
นึกถึงว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะคุยอะไรให้ฟังก็นึกถึงเรื่องนี้นะคะว่า
โอ้ครับครับ ครับ
คือคือในพอมันเปิด เอ อี ซี ตลาดหกร้อยล้านถูกไหมคะเราก็จะชินกับเรื่องของการเอาของไปขาย
ครับ โอ้ครับ ครับ
ใช่ไหมคะทีนี้คนที่มีศักยภาพนะ
ครับครับ
ครับ
คะอาจจะเป็น เอส เอ็ม อี ขนาดกลางก็ได้ที่อยากจะบอกว่ามันมีโอกาสที่เราเนี่ยจะไปในประเทศเพื่อนบ้านได้โดยเฉพาะที่สินค้าของเราเป็น
อืม ครับ
ที่นิยมมากนะคะเพราะถือว่าเป็นพรีเมียมของเขาเลยทีนี้การที่จะไปตั้งโรงงานหรือไปตั้งกิจการที่นู่นน่ะ
อืมครับ อืม ครับ
ก็
ครับ
เป็นเรื่องที่น่าจะต้องคิดกันว่าอีก step ต่อไปนะนอกจากส่งสินค้าขายเราต้องไปในแนวนั้น
อืม
อืม
ทีนี้
ครับ
ครับ
เวลาไปในแต่ละประเทศต่างๆอย่างเช่นไปประเทศสปปลาวนะคะประเทศกัมพูชาพม่าหรือเวียดนามในกฎหมายเขาแตกต่างกันละแต่
ครับ ครับ โอ้โห
อ๋อครับ
พี่ถ้าพอมีเวลาเนี่ยพี่จะอธิบายให้ฟังว่า
ครับ ครับ
มีกฎหมายตัวไหนที่ต้องสนใจและดูแลแล้วในการ step
โอ้
ในการเข้าไปเนี่ย
ครับ
เอ่อควรจะคิดถึงตัวอะไรบ้างนะคะอย่างเช่น
อืมครับ ครับ
คือตอนนั้นที่พี่เคยเป็นที่ปรึกษา
ครับท่าน
ให้ให้กับพวกบริษัทพวกญี่ปุ่นพวกทางยุโรปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็
โอ้โหครับครับ
อ๋อครับ
จะเราก็จะต้องในฐานะ consult เนี่ยเราก็จะมีมุมเราก็จะไปต้องไปค้นกฎหมายเขาแล้วเราก็
ครับ โอ้โหเหรอครับ
เอ่อ เหมือนกับว่าจะต้องดูให้เขาเขาต้องไปเจออะไรบ้างนะคะเอส
ครับ
เอ็มอี
อืม
ครับ
หรือว่าบริษัทไทยนะคะใหญ่กลางเล็กทุกบริษัทต้องทำแบบนี้เหมือนกันก็คือจะมีตัวกฎหมายไม่ทราบพอมีเวลาพี่
ครับ อืม มีมีมีครับ
คุยได้ไหม
ฮะได้ครับได้ครับ
ได้ได้รบกวนเลยครับพี่นิ่มครับเชิญเลยครับ
อ่ารบกวนเลยนะคะโอเคค่ะคืออันแรกเนี่ยเอ่อตอนที่จะไปดูนะคะเราต้องไปเจาะเลยว่า
ครับครับ ครับ
target ของเราสมมุติว่าเราจะไปตั้งพี่เอาพม่านะคะก็
อืมครับ
พี่จะเชี่ยวชาญเรื่องพม่ามาก
อืมครับ
ก็เราลองดูสิคะว่าเราจะไปเมืองไหน
โอ
ถูกไหม้
ครับ
อืม
เราจะไป
ครับ
ครับ
ย่างกุ้งเราจะไปมันดาเลย์หรือเราจะไปตองจีเมืองหลวงของรัฐฉานนี่เราต้อง
โอ
target ก่อน
้โอ
ที่ target ก่อนคืออย่างนี้ค่ะ
อ๋อเหรอ้ครับ
ครับ
กฎหมายทั้งประเทศเนี่ยใช้กฎหมายหลักเหมือนกันแต่มันจะมีตัวกฎหมายที่เป็นกฎระเบียบภายเอ่อในในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยนะคะ
ครับ อืมครับ
ไม่เหมือนกันอย่างเอ่อไป้เวียดนาม
โอ ครับ
น้องจะไปฮานอยหรือจะไปโฮจิมินห์นะอ่าเลือก
อื
อืม
ลองเลือกให้พี่อันหนึ่งแล้วกัน
ม อ่าสมมติไปฮานอยแล้วกันนะครับ
อ่า
อ่าผมจะไปฮานอยนะคะผมจะไปฮานอยเนี่ยโอเคผมจะไปตั้งกิจการอะไรเราต้องรู้แล้วจะตั้งกิจการอะไรนะคะอันที่หนึ่งที่ต้องดูก็คือว่า
ครับ อ๋อครับ ครับ
พี่อยากจะให้ดู
ครับ
ในเรื่องของเอออยากจะไปตั้งโรงงานหรือจะอยากจะไปตั้งบริษัทธรรมดาอ่ะลองดูสิ
ครับ อ่ะสมมติว่าอยากอยากจะผลิตสินค้าตัวหนึ่งอาจจะเป็นอ่าถุงมือยาง แล้วไปตั้งที่ที่ฮานอยอ่า
ค่ะ อ่าโอเคทีนี้ก่อนที่เราจะไปนะคะมันจะมีอยู่การตั้งกิจการนะเขาเรียกว่าการ
ครับ ครับ ครับ
setting up business เนี่ย
อ๋อครับครับ
มันก็จะมีรูปแบบอยู่คล้ายๆสองสองแบบนะคะ
อ๋อครับ
ก็คือคล้ายๆกับบ้านเราค่ะอันที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
เราจะต้องไปตั้งบริษัทถูกไหมคะ
อืม
ครับครับ
ครับ
เราไปตั้งบริษัทก็คล้ายๆกับบ้านเราในเรื่องของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็ไปจดทะเบียนบริษัททีนี้ใน
อืม
อ๋อครับ
ฐานะที่เราเนี่ยจะไป
ครับ
ครับ
เราเป็นบริษัทต่างชาติกฎหมายตัวที่หนึ่งที่เราต้องไปดูก็คือว่า
ท่านครับ ครับ ครับ
ธุรกิจถุงมือยางของเราเนี่ยได้รับการส่งเสริมการลงทุนหรือเปล่า
อืม โอ้โห
นะคะกิจการของเราได้รับการส่งเสริมการลงทุนไหมอันที่หนึ่งไปดู
อืมครับอ๋อ
โอ้โหครับ
เหมือนเอ่อสำนักงานส่งเสริมการลงทุนของเราอะค่ะบี
ของ
โอ
ครับ
ครับอ่าอ่า
ไอจะเรียกว่าบี โอไอทุกประเทศมีหมด
อืมโอ้ โอ
เพราะฉะนั้น้เราต้องไปดูซิ
ครับ
ว่า
ตัวนี้มีอะไรป่ะ
เขามี benefit อะไรให้เราหรือเปล่า
โอ
ครับครั้บ
อ่าสมมุติว่ากิจการของเราเข้า ที่จะได้รับการส่งเสริมการลงทุน
ครับ ครับ
นะคะ กิจการเหล่านั้นเนี่ยในในตัวกฎหมายเขาเรียกว่า foreign investment law นะคะ foreign investment law เนี่ยก็จะบอกเราว่ากิจการของเราจะได้
อ๋อครับ ครับ
benefit อะไรบ้าง สิทธิประโยชน์อะไรบ้าง
อืม
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของการเช่าที่ดินระยะยาว
อ๋อ
การนำแรงงานต่างประเทศหรือพนักงานชาวต่างชาติเข้ามา
อืม
ครับ
ทำงานนะคะการ
อืม
ที่จะเอ่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล
ครับ
งดงดการเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ
อืม
อ๋อ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการนำเข้า เอ่อวัตถุดิบนะคะหรืออุปกรณ์เครื่องจักรที่จะนำมาผลิตถุงมือยางของเรานี่แหละนะคะอันนั้นอันที่หนึ่ง
อ๋อครับ อืม อ๋อครับ ครับ
นะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ทีนี้
แล้วค่ะเชิญค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเอาเรามาอีกตัวอย่างหนึ่งว่าเราเนี่ยอยากจะไปตั้งบริษัท
ครับ ครับ
จำหน่ายนะยังไม่ผลิตใช่ไหมคะถ้าสมมติเราจะไปตั้งบริษัทธรรมดาหรือจะตั้งบริษัทที่ช่วยดูแลเรื่องการตลาดหรือหาลูกค้า
อ๋ออ๋อ ครับครับ ครับ อ๋อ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 ดีดีครับ
อืมครับ
อันนั้นก็คือการตั้งบริษัทธรรมดาถูกไหมคะจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิประโยชน์ทาง
ครับครับ
บี โอ ไอ อะไรอย่างนี้
อ๋อครับครับ
นะคะเราก็จะไปเหมือนกับประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ของเรานะ
อืม
อ๋อ
คะส่วนใหญ่ในประเทศอื่นเขาเรียกว่า Companies Act นะคะก็คือพวกกฎหมายหุ้นส่วนบริษัท
อ๋อ อ๋อครับ
นะคะในนั้นก็จะบอกเราว่า เอ่อต้องจดทะเบียนยังไงบ้าง
โอ้ครับ
ครับ
แล้วที่ที่ที่ต้องให้ดูเลยก็คือว่ากิจการที่อยากไปทำนั้นเขาอนุญาตให้เราในฐานะคนต่างชาติทำได้หรือเปล่า
ครับ อืมโอ้
อ๋อครับ
นะคะถ้ายกตัวอย่างเช่นพม่า
โอ้ครับ ครับ
เอ่อ คือคือในแต่ละประเทศเขาจะกำหนดสัดส่วนผู้ถือหุ้นต่างชาติเอาไว้นะคะอย่างใน
โอ
อ๋อ
ประเทศไทยก็คือไม่เกินกึ่งหนึ่งก็คือ
้
สี่สิบเก้าจุดเก้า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 คือห้ามถึงครึ่งหนึ่งอะนะคะ
อื มอ๋อครับ
อืม
ถ้าไม่งั้นถือว่าเป็นบริษัทต่างชาติ
อ๋อครับ
อืม
แต่พอเมื่อเข้า
พี่นิ่มครับ
เอ อี ซี แล้วเนี่ยนะคะในประเทศใน
ครับ
เอ อี ซี เนี่ยก็จะต้องยอมให้ถือถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อเหรอครับ
อันนี้เป็นสิ่งหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
ที่ประเทศไทยก็ต้อง
อ๋อ
ใช้อย่างนี้เหมือนกัน
อ๋
อืมอืม
นะคะ
อครับ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้พี่พูดถึงเรื่องของพม่าแต่ว่าพม่าและสิงคโปร์เนี่ยมันจดได้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อเหรอครับ
อ๋อพม่า
นะคะ
อ๋อ
อ่าเราเราจะไปตั้งบริษัทในพม่าเดี๋ยวตั้งได้
สิงคโปร์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้
อ๋อครับ
ก่อนหน้านั้นพี่บอกว่าให้ลองไปดูซิว่ากิจการของเราเป็นกิจการพิเศษหรือเปล่าที่เหมือนกับเขาจำกัดพิเศษหรือเปล่า
ครับ อ๋อ อ๋อครับครับ
อย่างในประเทศพม่าเนี่ยนะคะเราเนี่ยถ้าเราบอกเราเดินไปเราอยากตั้งกิจการอะไรก็ได้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันมีบางกิจการอย่างเช่นเรื่อง retail นะคะพวกร้านสะดวกซื้อ
อืม โอ้
อะไรที่เป็นขาปลีกทั้งหลายเขาไม่ให้อย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับ โอ้เหรอครับ
อืม
โอ
ค่ะ
อ๋อ
ใน้แต่ละประเทศก็จะมีเหมือนกันอย่างของเราภายใต้เอ่อพรบ
ค่ะ
ประกอบธุรกิจคนต่างด้าวนะคะ
ครับพี่ครับ
อืม
ก็จะมีต้องห้ามไว้เหมือนกันว่าคนต่างด้าวทำอะไรไม่ได้นะคะอันนี้อันอันอันที่หนึ่งที่ที่เราจะต้องดูว่า
โอ้ โอ้ ครับ
กิจการที่เราไปทำนั้นต้องห้ามหรือเปล่า
อ๋
อืม
เราถือหุ้นได้
อืม
อ
เท่าไหร่นะคะการจำกัดการถือหุ้นเป็นยังไงบ้างนะคะอันนั้นที่
โอ้ ครับ
ค่ะ
ต้องไปดู
ครับ
อีกอันหนึ่ง
อืม
ครับครับ
อันนี้สำคัญด้วย
โอ้ครับ
ครับ
คนเวลาเราชอบไปต่างชาติ
อ๋อครับ
นะคะไปต่างประเทศเราชอบคิดว่าแรงงานถูกค่าแรงถูก
อ๋อ
นะคะ
อืมครับ
ครับครับ
จริงไหม
จริงอ่ะใช่ใช่
อ่าใช่ใช่ครับ
เราจะบอกว่าเราจะหนีค่าแรงเราแพงไปไปที่อื่นเนี่ย
ครับ
ใช่ครับใช่
ที่อยากจะให้ประเด็นข้อคิดไว้สองอันนะคะ
โอ้ครับ
ครับครับ
อันที่หนึ่งก็คือว่าเขาเรียกว่าเอ่อ productivity หรือว่าความสามารถในการทำงานว่าเราจ้างคนแปดชั่วโมงเนี่ย
ครับ ครับ
คนในประเทศนั้นเขาสามารถทำงานได้เต็มแปดชั่วโมงหรือเปล่า
อื
อ๋อ
มครับ
นะคะหมายถึงว่าอีกทำไปห้าชั่วโมงอีกสามชั่วโมงนั่งยิ้ม คิดนู่นคิดนี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ครับพี่
คือหลายๆธุรกิจที่พี่เคยเป็นที่ปรึกษามานะคะเขาก็บอกว่าในบางประเทศเพื่อนบ้านเราจะมีปัญหาในที่สุดแล้วเขาบอกว่าอยู่เมืองไทยดีกว่า
ครับ ครับท่าน อ๋อ อ๋อเหรอ
อ๋อ
นะ
ครับ
เหรอครับ
คะเพราะว่านอกจากในเรื่องของ ค่าแรงถูกแล้วเราต้องดูว่าทั้งวันเนี่ยผลผลิตคือเขาทำงานจริงๆกี่เท่าไหร่อันนี้เนาะไม่ใช่กฎหมายเนาะแต่ตัวกฎหมายค่ะที่ต้องดูคือเรื่องของแรงงาน
อืม อ๋อ อ๋อครับ ครับ อ๋อครับ
นะคะ
อืมครับ
ส่วนใหญ่ที่เป็นเรื่องของเกี่ยวกับแรงงานทุกประเทศทั่วโลกนะคะมันก็จะมีถ้าเราไม่ทำตาม
ครับท่าน ครับ
ครับ
จะมีความผิด
อ๋อครับ
นะคะแล้วก็โทษเนี่ยจะส่วนใหญ่จะเป็นโทษทางอาญา
โอ้เหรอครับ
นะเพราะฉะนั้น
อืม
โอ้โฮครับ
แล้วเนี่ย เป็นนายจ้างเราเป็นนายจ้างต่างชาติเราจะต้องเอ่อทำตามกฎหมายของเขานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎประกันสังคมนะคะกฎหมายที่เรื่องของการส่งประกันสังคมการจ้างแรงงานต่างด้าวต่อคนไทยอย่างของบริษัทไทยเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ อืมครับ โอ้ครับ ครับ ครับ
ต้องมีแรงงานไทยต้องมีต้องมีพนักงานคนไทยสี่คนถึงจ้างต่างชาติได้หนึ่งคนใช่ไหมคะ
อืมครับครับ
อ๋อครับ
เราก็ต้องไปดูที่ของประเทศของเขาด้วยนะคะการส่งประกันสังคมเอ่อการลาการอะไรต่างๆพวกนี้อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะที่เราจะต้องดูต่อไปอีกอันหนึ่งก็คือว่า
อ๋อครับ อ๋อครับ อืม ครับ
เราเอาเงินไปลงทุนแล้วเราเอาออกได้หรือเปล่า
อื
นะลูกค้าพี่ที่เป็นญี่ปุ่นเนี่ยทุกคนเลยจะเล็กกลางใหญ่ถามหมดเลยเฮ้ยฉันไปลงทุนในประเทศเมียนมาฉันจะเอาเงินออกมาได้ไหมอะไรค่ะ
ม ครับ ครับ อืมครับ
ครับ
การที่นำเงินออกมานั้นเนี่ยเราจะต้องไปดูกฎหมายว่าด้วยด้วยด้วยการแลกเปลี่ยนควบคุมการแลกเปลี่ยนเงินตรา
อ๋อครับ
นะคะควบคุมการปริวรรตเงินตรา
ครับ
นะคะเขาเขาเรียกว่า foreign exchange control เหมือนที่แบงก์ชาตินะคะคุณจะโอนเงินออกไปได้เท่าไหร่
อ๋อ ครับ
นะคะแบงก์ชาติก็จะออกมาควบคุมแต่ละประเทศนะคะอย่างประเทศพม่าก็มีเอ่อเป็น
อืม ครับ
Central Bank of Myanmar อย่างเงี้ยก็จะเป็นคนที่คอยออกกฎ
อ๋อ อ๋อครับ
นะคะแล้วเขาก็จะบอกว่านักลงทุนต่างชาตินั้นเอาเงินออกไปได้เมื่อไหร่นะคะเงินจำนวนนี้คืออย่างบางประเทศเนี่ยนะคะก็จะบอกว่าเอ่อ
อืม
คุณจะต้องมีมีมีบริษัทมีกำไรก่อนถึงเอาเงินออกไปได้แต่โดยหลักทั่วๆไปแล้วก็คือว่าคุณต้องชำระภาษีให้เสร็จคุณต้องไม่มีหนี้ผูกพันแล้วก็คุณค่อยจ่ายเงินเอาเป็นเงินปันผลออกไปได้อันนี้ประมาณนี้นะคะไม่ทราบพี่พูดเร็วไปไหม
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ อ๋อไม่ไม่ครับ
ไม่ครับ
อ๋อไม่ไม่
โอ้โหได้
ไม่เร็ว
ค่ะ
ได้ความรู้เยอะเลยนะครับเพราะว่า
เนาะ กู เออรู้เยอะนะคะเอาอีกอันนึง
ครับ
banking bank control อันนี้ต้องดู
ครับครับ อ๋อครับครับ
นะคะเมื่อก่อนพี่ยกตัวอย่างอย่างประเทศพม่าเนี่ย
ครับท่าน
การนำเงินออกยากมากประเทศเมียนมาเนี่ยนะคะ
อ๋อเหรอครับอ๋อครับ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
คือตอนนี้เขากำลัง reform
ครับ
financial reform ของเขานะคะระบบ
อืม
banking เมื่อก่อนเนี่ยเอาเงินออกยากมากนะคะ
โอ้
เรื่องของ banking มันไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายอย่างประเทศเวียดนามเนี่ยเช้าขายของได้เท่านี้
ครับท่าน ครับ
ตอนเย็นน่ะค่าเงินมันผันผวนถูกไหมคะ
อ๋อครับครับ
ปรากฏว่าตอนเย็นเอาขาดทุนไปแล้วเฉยเลย
อืม
อ้าวเหรอฮะ
นะคะอันนี้ต้องดูด้วยค่ะว่าระบบ banking system เขาเป็นยังไงนะคะในเรื่องของ financial เขาเป็นยังไงบ้างเราต้องคำนึงด้วย
โอ้ อ๋อครับ อืม
อืม
อ๋อ
อีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวพี่จะขาดอะไรไปไม่ค่ะอีกอันหนึ่ง
ครับท่านครับ อ๋อครับ
เอ่อที่ดินค่ะ
อ๋อที่ดิน
การถือครองที่ดินของคนต่างด้าว
ครับ ครับ
จำไว้นะคะสูตรนี้ที่พี่พูดเนี่ยใช้ทุกประเทศไม่ใช่เฉพาะอาเซียนนะคะทั่วโลก
อ๋อ อ๋ออ๋อครับอ๋อ
อืมที่ดิน
เป็นวิธีคิดที่เวลา outbound investment ที่เขาบอกว่าเราไปลงทุนจะไปตั้งบริษัทข้างนอกเนี่ย
ครับ
จะต้องดูตรงนี้ทั้งหมด
อ๋อ
นะคะ อันนี้เป็นเป็นเบื้องต้นที่อยากจะบอกไว้ทีนี้
ครับ
เรื่องของการถือครองที่ดินเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ครับท่าน
เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วคนต่างชาติซื้อที่ดินไม่ได้
อืม โอ้ครับ
ถือครองที่ดินไม่ได้ ยกเว้นเป็นเงื่อนไขพิเศษ อย่างเช่นได้รับการส่งเสริมการลงทุน
อื
ก็จะมีการเช่าที่ดินระยะยาวนะคะ
ม
พี่จะบอกตัวอย่าง
อ๋อ ครับ
ยกตัวอย่างใกล้ๆเลยคนคงจะชอบฟัง เพราะว่า
อ๋อ
ในเรื่องของเมียนมานะคะคนก็คิดว่าอุ้ยตายแล้วเดี๋ยวฉันไปเมียนมานะ
ครับท่าน
ฉันเนี่ยก็จะไปเช่าที่ดิน
ครับ
สิบปีทำธุรกิจอันนี้
อ๋อครับ ครับ
นะคะ แต่ปรากฏว่ากฎหมายของประเทศเมียนมาเราเนี่ยนะคะ
ครับท่าน
ข้างเพื่อนบ้านเราเนี่ย
ครับ
อนุญาตให้ เอ่อมีการเช่าคือกฎหมายคุ้มครองการเช่าเพียงหนึ่งปี
ครับ อ๋อเหรอครับ
อ้าวเหรอครับอ๋อ
ใช่ค่ะ ก็มีหลายๆคนก็บอกว่าไปถูกหลอกไปอะไรจริงๆแล้ว
อืม ครับ
พี่ว่าไม่ใช่นะคะ เพียงแต่ว่า
ครับ
กฎหมายนี้ใช้กับคนต่างชาติ คนพม่าเองเขาก็ไม่รู้
อ๋อ อ๋อครับ
ทำสัญญาไปสิบปี
ครับท่าน
เราก็ไม่รู้เขาก็ไม่รู้ อันนี้ต้องระวังนะคะ
อ๋อ อ๋อ
สัญญาทำสิบปีได้
อืมครับ
ครับ
แต่กฎหมายคุ้มครองแค่หนึ่งปี
อ๋
อืม
อืม
อโอ้โห
เอ๊ะแล้วในกรณีค่ะ
ยกเว้นค่ะ
ในกรณีอย่างที่ที่ฟังฟังนะคะ
ครับ
ค่ะ
คนที่เป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กเนี่ยถ้าในมุมพี่นิ่มคือก็ไม่จำเป็นต้องมีที่ปรึกษาใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นขนาดกลางกรณีว่าโอเคละถ้ามีที่ปรึกษามันก็ดีนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ถ้าบางคนเนี่ยเขาเขาไม่มีอ่ะ
อืมจะไปปรึกษาใคร
เขาไม่มีเนี่ยอ่า
ค่ะ
ได้ครับ
เขาจะไปปรึกษาใครได้คะพี่นิ่มอย่างเงี้ยดิฉันเข้าใจแต่เกิดมีอีกกลุ่มหนึ่งเพราะมันต้องใช้
อ่า
อืม
เงินใช่ไหมพี่
ครับครับ
อืม
วุฒิว่าไหม
ใช่ใช่
ครับครับ
ครับใช่
อ่านี่ก็มีเพื่อนนะเขากำลังจะไปลงทุนเกิดเขาไม่มีเงินที่จะไปจ้างที่ปรึกษาเนี่ยเขาจะไป
อืม
ค่ะ
หาความรู้อย่างนี้อะไรยังไงฮะ
อ๋อจะจะติดต่อกับยังไงช่อง
อ่าอามีก็
จะติดอ้าวเดี๋ยวให้
ทางรับ
จะไปพม่า
เบอร์พี่เลยดีไหมอ่าไม่ใช่
โอ้โหโอ้โห ครับ
คืออย่างนี้พี่แนะนำอย่างนี้นะคะว่า
ครับครับ
เอ่อให้ไป คือคือถามว่ามีที่ปรึกษาไหมหรือไม่มีนะคะ
ครับ
ขอบอกอย่างนี้ว่า
ครับ
จำเป็นไหมฮะจำเป็น
เล็กใหญ่กลางก็ต้องมีค่ะเพราะว่า
อ๋
อ๋อ
อืม
กฎหมาย
อ
จำเป็น
ของแต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ อ๋อครับ
แล้วฮะ
จำเป็นอ่ะเราจะไปจ้างกฎอ่ะสมมติเราจะไปที่ลาว
จำเป็นต้องมี ครับครับ
เราจะไปที่เวียดนาม
ครับ
เราจะไปจ้างนักกฎหมายที่นู่น
ครับ
แล้วเขารู้กฎหมายไทยไหม ถ้าเรามีบริษัทอยู่ที่นี่
อืม
ครับ
อืม
โดยเรื่องของภาษีเราต้องวางแผนตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่ที่นี่ไปเลย
โอ้ โอ้
ดังนั้นเวลาไปไหนต้องหนีบนักกฎหมายของเราไปด้วย
ครับ
แล้วก็ให้ไปคุยกับนักกฎหมายของเขา
<laughs> ครับ
อืม
ใหญ่กลางเล็กเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ครับ
เวลาเราจะไปลงทุนแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
คนชอบไม่เสียไม่เสียตังค่าที่ปรึกษาถูกไหม
โอ้
แล้วเวลา
ครับ
อืม
มันไปไปไปเจ๊งมาพูดง่ายๆเลยอ่ะ
อืมครับครับไม่คุ้มเลย
มันเทียบกันไม่ได้
อืมครับ
อืม
นะคะมันมันเทียบอะไรกันไม่ได้เลย แล้วถ้าเกิด
ครับ
ครับ
ถามว่าตอนนี้ถ้าน้องถามว่า
ครับ
เออเราจะไปหาข้อมูลที่ไหนดี
โอ้โอ้ครับครับพี่
อืม
การหาข้อมูลเนี่ยพี่ขอให้เป็นเรื่องของการเตรียมตัวแต่ถ้าเอาจริงๆยังไงก็ต้องเน้นเรื่องของที่ปรึกษานะคะ
พี่นิ่มครับ อ๋อครับ
ครับครับ
อ๋อ
ก็จะมีที่ปรึกษาขนาดกลางๆอย่างอย่างของ
ครับ
ของที่ศูนย์ของพี่นะคะที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่พี่ทำอยู่ด้านเชี่ยวชาญเนี่ยข้อมูล
ครับ ครับ ครับ
information ต่างๆในเบื้องต้นหาให้ได้ในของบี
อ๋อ
โอ ไอ มีคู่มือออกมาทุกปีนะคะคู่มือ
อืมครับ
อ๋อ
ของแต่ละประเทศต่างๆนะคะอาจจะไม่เยอะ
ครับ อ๋อครับ ครับ
อาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะคะแต่ก็มีให้นะคะของเอ่อสสว
ครับ อืม อ๋อครับ
นะคะของกรมการกรมส่งเสริมการค้าต่างประเทศ
อ๋อครับ
อืม
ก็มีทุกปีคู่มือลงทุนประเทศต่างๆนะคะ
ครับ
ครับ
อ๋อครับ
แต่ว่าพี่อยากให้มองในมุมมองของ
ครับ
ว่าเอ่อให้เป็นในแง่ของกฎหมายหน่อยถ้าเราจะเริ่มไปลงทุนถ้าถ้าถ้า
อ๋อครับ ครับ
คู่มือต่างๆเหล่านี้นะคะหรือ information ต่างๆที่หาได้ตามเว็บไซต์แบบนี้เนี่ยนะคะ
ครับ อ๋อครับครับ
มันจะเป็นเหมือนประมาณว่าทั่วๆไป
อ๋
อืม
เศรษฐกิจตัวเลขอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ ครับครับ
น้อยไม่ค่อยมีมากที่เป็นของในด้านกฎหมาย
ค่ะ
อื
จริงๆนะคะพี่
ค่ะ
มครับ
แนะนำอันนี้ค่ะ
ครับครับ
ลองเข้าไปในเว็บไซต์ของสสวนะคะหรือว่า
ครับ อ๋อครับ
สสวค่ะ
ถ้าไงอาจจะติดมีใครอาจจะติดต่อน้องหลังไมค์นะคะพี่เขียน
อ๋อครับ
คู่มือการลงทุนให้ส
อ๋อครับ
สวสี่เล่ม
อ๋อ
อืมเดี๋ยวครับอืม
ลาวเขมรเวียดนามพม่าแต่มันอาจจะสองปีที่แล้วนะคะแต่ว่ามันยังมีพื้นฐานแล้วก็
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
pattern เหมือนที่พี่บอกน้องเนี่ยแหละค่ะ
อ๋ออ๋อ
อืม
นะคะอันอันนั้นเป็นอันที่
ครับครับ
ที่พี่ก็เห็นว่าจะโฟกัสในด้านกฎหมายแต่ส่วนอื่นๆเขาก็จะเป็นทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ อ๋อ
นะคะแต่ตัวเลข
ครับครับ
ครับ
เศรษฐกิจหรือเอ่อกิจการเด่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าของสสวที่พี่เคยเขียนให้เนี่ยค่ะ
ครับ ครับ อ๋อครับ
เนื่องจากพี่เป็นนักกฎหมายเนาะพี่ก็จะเน้นถึงเรื่องกฎหมาย
อ๋อครับครับ โอ
ค่ะ
้ครับ
อืม
ค่ะ
ครับโอ้เป็นประโยชน์มากเลยนะครับ
ก็ฟังดูแล้วจำเป็นนะ
ครับ
ครับครับ
จำเป็นค่ะจำเป็น
ค่ะ
ครับครับโอ้วันนี้
อืม
ค่ะ
ต้องขอบพระคุณพี่นิ่มมากๆเลยนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมและคุณวุฒิและคุณเบนในรายการนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องขอเรียนเชิญอีก
ค่ะ
ต้องเชิญ
นะครับ
อ๋อยินดี
อีกนะฮะ
ต้องให้ช่วยมาเล่าอะไรต่ออีกนะฮะโอ้เพราะที่ปรึกษาที่สำคัญนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณดรนิ่มมากๆเลยนะครับ
มากเลยค่ะ โอเค ค่ะได้
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะ
ขอบพระคุณนะครับด
ดีค่ะ
ครับ
ครับ
ดรนิ่มนวลนะครับผิวทองงามนะครับท่านเป็น Senior Research Specialist of เอ อี ซี and Legal Affairs E-Sarn Center for Business and Economic Research นะครับ Khon Kean University นะครับพอดีพี่นิ่มเคยบอกว่าพอดียังไม่มีตำแหน่งเป็นภาษาไทยนะครับ
ครับ ครับ
เลยขออนุญาตประกาศเป็น
อ่า
โอ้โห
ภาษาอังกฤษก่อนนะครับ
ค่ะ
จริงๆฟังว่าง่ายนะ
แต่ว่าสุดยอดจริงๆ
ฟังว่าง่าย
อ่า
โอ้โหทำนู่นทำนี่
นะโอ้โหแต่ฟังท่านด็อกเตอร์พูดนี่โอ้โห
อย่างเงี้ยเรื่องที่ดินอะเรื่องการเช่าเนี่ยบางทีเขากำหนดแค่ปีเดียวใช่ไหมโอ้โหกฎหมายปีเดียวแล้วเราไปทำสิบ
เออ อ่า
แล้วเราจะไปทำ
ปี
อ่า
อะไรได้เออ
โอ้อย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราพัก
รู้ไว้ก็ดีเนาะ
อ่าเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับแต่ว่า
ครับ ต้องต้องเชิญมาอีกนะ
ดีค่ะ
อย่างนี้ไปหาในเว็บไซต์สวสส
สส
สสว
วนะเพราะพี่นิ่มแกเขียนคู่มือการลงทุนอยู่สี่เล่มนะครับมีลาวเขมรเวียดนามพม่าน่า
วค่ะ
อืม
สนใจดีนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวเรากลับมาคุยกับพี่แป๋วนะครับ
ค่ะ
ครับ
บก.ใหญ่ด้านเศรษฐกิจเราอีกทีหนึ่งนะครับสักครู่นะครับ
ครับพักสักครู่ครับ